สำหรับประเทศญี่ปุ่น
身の中にある赤と
ซึ่งเป็นดินแดนที่มีทั้งความเก่าแก่และความทันสมัยผสมผสานกันอย่างลงตัว
青き線、それらが結ばれるのは真の。
ซึ่งวัฒนธรรมที่ยาวนานรวมกับประเพณีที่รักษากันมานับพันปี ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตในประจำวันของคนญี่ปุ่น ซึ่งคนญี่ปุ่นนั้นก็มักที่จะมีวิธีคิดและวิถีชีวิตที่ได้สะท้อนถึงความเคารพในธรรมชาติ ของการทำงานหนักและความสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง ซึ่งในวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปสำรวจชีวิตของคนญี่ปุ่นในด้านต่างๆ ทั้งในด้านของการทำงาน ครอบครัว และการใช้ชีวิตประจำวันในประเทศ ที่เต็มไปด้วยความสมดุลระหว่างอดีตและอนาคต ซึ่งจากการทำงานของคนญี่ปุ่น ควรที่จะมีความหมายลึกซึ้งกว่าการที่จะทำงานเพื่อหาเงินอย่างเดียว และในสังคมของญี่ปุ่น จากการทำงานถือได้ว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญ ซึ่งจากการทำงานหนักเพื่อองค์กร หรือบริษัทที่ถือเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของคนญี่ปุ่น ซึ่งพวกเขานั้นก็มักที่จะทำงานกันเป็นทีม และให้ความสัมพันธ์กันกับความสมดุลระหว่างชีวิตในการทำงานและชีวิตส่วนตัว ถึงแม้ว่าจะต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนก็ตาม ซึ่งครอบครัวในญี่ปุ่นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งสังคมในญี่ปุ่นก็ให้ความเคารพในครอบครัว และปู่ย่าตายาย บทบาทของพ่อแม่ในญี่ปุ่นจะเน้นความเข้มงวดและการอบรมสั่งสอนที่มุ่งเน้นไปให้ลูกได้เรียนรู้ถึงความมีระเบียบและความเคารพในประเพณี ถึงแม้ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ แต่ความผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัวยังคงเข้มแข็งและแข็งแกร่ง ถึงแม้ว่าในยุคของปัจจุบันคนญี่ปุ่นยังคงให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตในเวลาพักผ่อนอย่างมีคุณค่า ซึ่งในบางคนก็อาจที่จะเลือกเดินทางไปยังสถานที่ธรรมชาติ ซึ่งแม้แต่กระทั่งการเข้าวัดเพื่อการทำสมาธิ และยังเป็นการสงบจิตใจท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตในเมืองใหญ่ ซึ่งจากการหาความสงบภายในจึงกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ซึ่งต่อมาชีวิตของคนญี่ปุ่นนั้นก็ได้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นในงาน ความรักในครอบครัว และการหาความสมดุลในชีวิต ซึ่งถึงแม้ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แต่คุณค่าของความอ่อนน้อมถ่อมตน
'Cause
ความ เคารพในธรรมชาติ
I feel like you're up to something.
และการ ทำงานหนัก
Bet that you're up to something.
ก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของสังคมญี่ปุ่น
Scandalous.
และต่อมาท้ายที่สุดแล้วชีวิตของคน
Taste my bitter heart, know it makes you blush.
ญี่ปุ่นนั้นก็เหมือนกับการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้น
But
สุด
something is right
ซึ่งทุกก้าวย่างก็ล้วนที่จะเต็มไปด้วย
this. I've been listening, attention, you don't listen, you've been giving, you've been spending up.
ความหมายและชีวิต และความ สำคัญในชีวิต